เด็กๆไปเที่ยวไหนกัน
อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ไอ้กี้ไปไหนอะ
บัตรอุทยานนะครับ ตอนนี้ทำอะไรอยู่
กินน้ำไง
ไม่ใช่ รอรถดิ
ก็รถเขามาแล้ว
เออ ไม่พูดไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ ขึ้นรถกันแล้วนะ
ไปเลย เอา
สามารถลงได้เลยนะคะ แต่ตรงที่พระปางมารวิชัยได้ประดิษฐานอยู่นั้นฐานยกสูงนะคะ ทำไมถึงสร้างได้ เพราะชอบคนนั้นมีความสง่า เจ้าพระยา ด้วยสี ศาลาทั้งสามของสุโขทัยก็จะมีพระพุทธรูปใครสร้างได้ได้แก่ รูปแบบประตูทรงชื่นชอบนะคะ จุดไฮไลท์ของที่นี่คือพระเจดีย์นะคะ จะมีพระปางเดียประดิษฐานที่เรียกว่าพระปางมารวิชัย ส่วนเสาเรียงรายภายด้านในนะนี้ก็จะเป็นเจดีย์นะคะทรงระฆังหรือทรงกลม
อนุสาวรีย์พ่อขุนรามคำแหงมหาราช คล้องไปตีดิ ไปตีได้ คล้อง หาครีมไปตี
บอกไปแล้วว่าที
ไหนเต้นดิ เต้นดิ เต้นดิ
ได้สองรูปอะ
เย็บ โอเค นี่ก็เป็นเมืองเก่านะฮะ เมืองเก่าสมัยสุโขทัยนู่นนะฮะ อันนี้คือซากน่าจะสมบูรณ์มากๆเนาะเพราะว่ามีเสา ยังมีถึงเสาอาคารอยู่ แล้วก็องค์พระยังดูแบบสวยงาม
แก้วน้ำตรงนั้นมาด้วย
เด็กซนมุดเข้าไปแล้วนะฮะ <laughs> โอ้อันนี้งานศิลปะสวยมากนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆนะละเอียดมากนะครับดู ส่วนอันนี้องค์เบอเริ่มเลยนะฮะ องค์เบอเริ่มเลยนะ งานใหญ่มาก นะฮะสร้างตั้งแต่สมัยยุคสุโขทัย
ไปจุดสามกลับไปที่จักรยาน
ต้นโพใหญ่นะ เด็กๆเป็นไงบ้าง
สนุกมาก
สบายเสียงอ่อยยังสนุกดังๆหน่อยแล้ว
สนุกมาก
ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่พิพิธภัณฑ์ ประวัติศาสตร์สุโขทัย
เอ๊ะเนี่ยตอบถูกคนเดียวนะโอเคนะก็วันนี้แค่นี้แล้วกันเนาะโอเคป่ะงั้นบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายกล้องนะบ๊ายบาย